สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำมือใหม่นะครับผมเห็นถามมาหลายท่านว่า การต่อส้าวต่อยังไง ส้าวผมก็จะประมาณ ครึ่งหุ่นนะครับ ประมาณ เท่ากับปลายส้าวท่อนที่8ครับผม ขั้นตอนแรกผมก็จะเจาะหัวส้าวก่อนครับ หัวส้าวท่อนที่8ก่อน แล้วก็ใส่น็อต เกลียวแล้วนะครับ แล้วก็จุดที่2ก็จะเจาะ ตรง หัวส้าวนะครับท้ายของส้าวเลย ใส่น็อตเกลียวตรงตัวที่2นี่ครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ถามมา แล้วก็ ส่วนไส้ในก็จะเป็นไม้ไผ่ครับผม เป็นไม้ไผ่ยัดไส้ครับผม หัวท้าย1 2ครับผม แล้วก็ ยิงน็อตเกลียวฝังเลยครับเนี่ย เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายครับผมเวลาเปลี่ยนก็ถอดน็อตเกลียวตัวนี้ออกเลยครับผมเวลาเราอยากเปลี่ยนหัวใหม่ หรือว่าเวลาส้าวมีปัญหาครับผมส้าวมีปัญหา ส้าวแตกส้าวหัก ก็สามารถเอา น็อตเกลียวตัวนี้ออกได้เลยครับผม ถอดออกได้แล้วก็ สามารถถอดเปลี่ยนได้เลยครับผม บางคนเห็นโทรมาถาม ก็เลยอยากให้ดูชัดๆครับผมนี่ ก็จะมีน็อตเกลียว1น็อตเกลียวตัวที่2ครับผม แล้วก็จะเว้นระยะห่างไว้แค่ 2-3 นิ้วพอครับผมเพื่อป้องกันไฟฟ้า ลงหัวลงส้าวครับผมแต่ส่วนมากถ้าเป็นบูสตอมตัวนี้จะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าลงครับผม ตัวนี้จะไม่ค่อย นำไฟเท่าไหร่ครับผมส่วนมากที่ใช้มา10 กว่าปีแล้วครับตัวนี้ผมใช้มา เป็นบูสตอมครับผม ตัวนี้ก็ ไม่แข็งมากไม่อ่อนมากครับผมถ้าใช้เป็นก็ใช้ได้นานครับผม ตัวนี้ผมเล่นมาก็น่าจะ10 ปีแล้วครับตัวนี้5 ปี10 ปีแล้วครับเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม สำหรับคนงบน้อย ก็เล่นเบอร์นี้ก็น่าจะโอเคแล้วครับ อยู่ที่เราใช้ครับผมส้าว ผมใช้มานี่10 กว่าปีแล้วครับไม่เคยหักสักอันเลย ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับการประกอบหัวส้าว ดูให้เป็นตัวอย่างครับผมของผมนี่จะเป็นส้าว หัวปรับระดับครับผม ถ้าใครสนใจสั่งได้ครับผม ปรับได้หมุนได้ครับผมใส่เสือได้ใส่ชานหักได้ชานตรงได้หมดครับผม นี่ก็จะเป็นตัวเมียครับผม เป็นตัวเมีย ขอบคุณครับ